สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูมิ้นนะครับ ทำคลิปนี้ขึ้นมาหลังจากที่พวกเราได้เรียนคาบแรกเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาแล้ว คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสรุปทบทวน แล้วก็พาทำโจทย์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนักเรียนที่ยังตามในห้องไม่ทันเนาะ เรามาเริ่มกันเลยละกัน สรุปทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเขาพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้ง3ของสามเหลี่ยมมุมฉาก ย้ำว่าต้องสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะ โดย ด้านทั้ง3เนี่ยเราก็รู้กันมาละว่ามีด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านนี้อยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก ก็เลย ชื่อว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก และแน่นอนอีก2ด้านที่เหลือ เป็นด้านประกอบมุมฉาก เพราะว่า2ด้านนี้นำมาประกอบกันเป็นมุมฉากเนาะ ก็เลยชื่อว่าด้านประกอบมุมฉาก คลิปนี้ครูจะไม่โฟกัสเรื่องชื่อของรูปสามเหลี่ยมนะ จะไม่โฟกัสว่าสามเหลี่ยมนี้คือสามเหลี่ยม ABC สามเหลี่ยม DEF อะไรแบบนี้จะไม่โฟกัสนะ เราจะมาโฟกัสที่ความยาวของด้านทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกันเลย โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเขาบอกว่า สามเหลี่ยมมุมฉากใดๆเนี่ย กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก จะต้องเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากนะครับ ทีเนี้ยเจ้าความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ย เราแทนมันด้วย c แล้วกันสมมุตินะแทนด้วย c และด้านประกอบมุมฉากเนี่ยความยาวของด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านเนี่ยเราให้เป็น A กับ B นะครับ ดังนั้นจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเขาพูดว่าอะไรนะกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก มันก็คือตัวนี้ไหม กำลังสองของ C นั่นเองอะ โอเคไหม แล้วก็เท่ากับ ผลบวกของกำลังสอง ของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก หมายถึงเอาด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้านเนี่ยมายกกำลังสองนั่นแหละ เท่านี้เราก็จะได้ สมการความสัมพันธ์ระหว่างความยาว ของด้านทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาละ แต่ทีนี้ว่า ความยาวของด้านทั้ง3เนี่ยบางทีมันไม่ใช่เป็น A B C เนาะ มันอาจจะเป็น แบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็น x Y Z ก็ได้ ใช่ปะ ถ้าเป็น x y z แบบนี้ เราก็ต้องไปหา ว่าด้านไหนเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เราจะเอาด้านตรงข้ามมุมฉากนั้นมายกกำลังสองใช่ปะในที่นี้ก็คือ x นั่นแหละ x เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนำ x มายกกำลังสอง แล้วก็เอาด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้านเนี่ยมายกกำลังสองแล้วนำมาบวกกันเนาะในที่นี้ด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้านก็คือ y กับ z ก็นำมาบวกกันแล้วก็ นำมายกกำลังสองแล้วนำมาบวกกันแบบนี้ อีกสัก ชุดหนึ่งแล้วกัน สมมุติเป็น R P แล้วก็ Q แบบนี้ เราจะตั้งสมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือ อะไร ก็คือจะต้องเป็น R ยกกำลังสองใช่ป่ะ บอกแล้วว่าคือเอาด้านตรงข้ามมุมฉากมายกกำลังสองแล้วก็จับมาเท่ากับ เอาด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้านในที่ก็คือจะเป็น Q กับ P นั่นเองเนาะจะเอา Q เขียนขึ้นก่อนก็ได้ หรือจะเอา P เขียนขึ้นก่อนก็ได้นะไม่ผิด เพราะว่า เราเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกไง มันสลับที่กันได้อยู่แล้วไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เมื่อเราได้สมการแสดงความสัมพันธ์ ระหว่างความยาวของด้านทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาละ เราจะนำสมการนี้ ไปคำนวณกัน โอเคไหม เริ่ม มาดูตัวอย่างที่1จงหาค่า c ค่า c หรือก็คือถ้าเราหามาได้เนี่ย มันก็จะเป็นความยาวของด้าน ตรงข้ามมุมฉากนั่นเองเนาะ แล้วเราจะตั้งยังไง โอ้อันนี้ง่ายมากเลย เราบอกว่า อันนี้ไง อันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ป่ะ นี่ไง มีมุมฉาก มุมหนึ่ง เราก็ ตั้งก่อนเลย จากสมการ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะ เราจะ ตั้งสมการได้เป็น c กำลังสอง เท่ากับ 12กำลังสองแล้วก็บวกกับ 5กำลังสองแบบนี้เนาะ12กับ5เป็นด้านประกอบมุมฉาก นั่นแหละ แล้วก็ c เนี่ยเขียน ตัวเดียวโดดๆเพราะว่าเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากมันยาวที่สุดแหละ เราก็ จะได้ว่า12ยกกำลังสอง ก็คือ144บวกกับ5ยกกำลังสองก็คือ25นำมาบวกกันนะเราจะได้เท่าไหร่ คิดเลขไวๆ c กำลังสองเท่ากับ169แล้ว c ล่ะเท่ากับเท่าไหร่เราต้องการหา c นี่ถูกไหม รากที่2ของ169คืออะไร อ่ะอันนี้ยากไปยากไป จำนวนใดที่ยกกำลังสองเราได้169ล่ะ ก็คือ13ใช่ไหมกับลบ13นั่นเองเนาะ13ยกกำลังสองก็ได้169ลบ13ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็ได้169เช่นกันแต่ว่าความยาวของด้านเนี่ยมันติดลบไม่ได้ถูกไหมเราก็เลย ไม่เอาครับเขียนมาแล้วเราก็ไม่เอานะครับสรุปเราก็ตอบแล้วว่าโอเค c เนี่ย คำตอบนะ c เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ13ทันไหมทันไหม ทีนี้ลองมาตัวอย่างที่2นะ จงหาความยาวของด้านที่เหลือ เราจะสังเกตว่ารูปสามเหลี่ยมที่โจทย์ให้มาเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากฉะนั้นทฤษฎีบทของพีทาโกรัส สามารถใช้ได้ถูกไหม แต่ทีนี้ เราจะสังเกตว่า มันมีด้านด้านหนึ่งอ่ะที่ ไม่ทราบค่า เราก็เลยกำหนดตัวแปรให้เขาไปก่อนเนาะให้ x แล้วกันนะให้ x นะแล้วแต่เราจะตั้งชื่อตัวแปรนะแต่เขาจะมักนิยมตั้งเป็น ความยาวด้านมักเป็นตัวพิมพ์เล็กในภาษาอังกฤษนะให้เป็น x แล้วก็ ให้ กำหนดให้ x เนี่ย แทน ความยาว ของด้านที่เหลือเนาะ หรือก็คือด้านประกอบมุมฉากที่เหลือนั่นเองอะ ดังนั้น จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส เราสามารถตั้งสมการได้ไหมเราจะตั้งเป็นอะไรเราจะตั้งเป็น x กำลังสองเท่ากับ24กำลังสองบวก25กำลังสองได้ไหม อย่างเงี้ยอ่ะ เราจะตั้งแบบนี้ไหม x กำลังสองเท่ากับ24กำลังสองบวก25กำลังสองตั้งแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้เพราะว่าเราบอกแล้วว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัส เราต้องไปหาด้านตรงข้ามมุมฉากให้เจอก่อนซึ่งในที่นี้ด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือ25เราจะเอา ด้านตรงข้ามมุมฉากอะมายกกำลังสองแบบนี้ ใช่ไหมแล้วจับมาเท่ากับด้านประกอบมุมฉาก ทั้งสองอีก2ด้านเนี่ยนำแต่ละด้านมายกกำลังสองอ่ะหรือก็คืออย่างนี้นี่เอง x กำลังสองแล้วก็บวกกับด้านประกอบมุมฉากที่เหลือก็คือ24ยกกำลังสองเราจะต้องตั้งแบบนี้นะ ก็ไปคิดเลขมา25ยกกำลังสองก็คือ25คูณ25แม่นสุดคูณมากครับ625เท่ากับ x กำลังสองบวกกับ24กำลังสอง24กำลังสองเท่าไหร่เอ่ย24ยกกำลังสอง576ทีเนี้ยเราจะหา x เนาะแต่ว่า เรา step แรกที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องกำจัด576ก่อนเนาะโดยนำ576เนี่ยแหละไปลบ ทั้งสองข้างของสมการเนาะมันจะเป็นแบบนี้625ลบ576เท่ากับ x กำลังสองบวก576แล้วก็ ลบ576จะสังเกตว่าบวก576ลบ576มันก็เลยกลายก็คือหักล้างกันกลายเป็น0เนาะ เนี่ยก้อนนี้ทั้งก้อนเลยเป็น0ฉะนั้นเราจะเหลือ x กำลังสอง เท่ากับ625ลบ576นั่นเอง ขออนุญาตสลับฝั่งเลยใช้สมบัติ สมมาตรเนาะ625ลบ576ก็คือ49ใช่ไหมฉะนั้นจำนวนใดที่ยกกำลังสองเราได้เท่ากับ49ล่ะ จำนวนนั้นก็คือ7กับลบ7แต่ว่าลบ7เราเอาไหมเพราะว่าเป็นความยาว ด้าน มันไม่มีติดลบนี่ใช่ป่ะก็ไม่เอา สรุปตอบแล้วนะครับคือ x เท่ากับ7หรือก็คือ ความยาวของด้านที่เหลือก็คือ7นั่นเอง ตอบแล้ว ยากไหม ตัวอย่างถัดไปเลย ตัวอย่างถัดไป เรามาเป็นแบบนี้ดูบ้างเราลอง พลิกด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากดูบ้างมันไม่จำเป็นจะต้องตั้งทื่อๆใช่ป่ะ มันจะพลิก หมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนทวนเข็มนาฬิกา พลิกยังไงก็ได้เนาะ แต่หน้าที่ของเราคือจะต้องดูด้านให้ออกว่าด้านไหนเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากด้านไหนเป็นด้านประกอบมุมฉากนั่นเองเนาะ เราก็กำหนดเลยเนาะ กำหนดให้ อะไรดี ให้ m แล้วกันเนาะให้ m แทน ความยาว ของด้านที่เหลือ ก็คือในที่คือด้านอะไร ในที่นี้ก็มันก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นแหละ ใช่ไหมนี่ไงเราก็เขียนไป m นะเราใครเป็นคน ให้และใครเป็นคนกำหนด m ก็คือเราเป็นคนกำหนดเองเนาะเราจะกำหนดเป็นตัวพิมพ์เล็กตัวไหนก็ได้เนาะ ให้ m แทนความยาวของด้านที่เหลือ ดังนั้นจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราสังเกตว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราจะตั้งได้ว่ากำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากในที่นี้ก็คือ กำลังสองของ m นั่นเองเท่ากับ ผลบวกของกำลังสอง ของ ด้านประกอบมุมฉากใช่ป่ะในที่นี้ก็คือมีด้านมี2ด้านมี 12.0 ยกกำลังสองกับ 3.5 ยกกำลังสองนั่นเอง12.0 ยกกำลังสอง วิธีเราก็มองเป็น เราลองทำเป็นไม่เห็นจุดทศนิยมก็ได้มันคือ120ยกกำลังสองใช่ไหม มันก็คือ เรามองไม่เห็นศูนย์น่ะมันก็คือ12คูณ12เป็น144ถูกไหมแล้วก็ค่อยมาเติมศูนย์ที่หลัง2ตัวแบบนี้ เนาะแล้ว การคูณกัน 12.0 คูณ 12.0 เนี่ยมันคือทศนิยม1ตำแหน่งคูณกับทศนิยมอีก1ตำแหน่งมันจึงกลายเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเนาะแบบนี้ บวกกับ 3.5 ยกกำลัง2 3.5 ยกกำลัง2ไปคิดเลขมา ได้เท่าไหร่ มันคือ 12.25 เนาะ 3.5 ทศนิยม1ตำแหน่งคูณกับ 3.5 ก็ทศนิยม1ตำแหน่งคูณกันก็เลยเอาตำแหน่งมา บวกกันเป็น2ตำแหน่งนั่นเองนี่ไงก็คือกลายเป็น 12.25 เนาะแล้วเราก็ทำการบวกกันปกติ จะได้ 144.00 บวกกับ 12.25 จะได้เป็น 156 จุดเท่าไหร่ พอมาถึงตรงนี้ละ m กำลังสองเท่ากับ 156.25 หรือก็คือจำนวนอะไรอ่ะที่ยกกำลังสองแล้วได้ 156.25 เราว่ามันยากใช่ไหม เราก็นึกถึงเรื่องของ รากที่2ของ a ดูซิรากที่2ของ a มันคือจำนวนจำนวนหนึ่งที่ยกกำลังสองแล้วได้ a ใช่ป่ะ ซึ่งก็มี square root a กับลบ square root a ใช่ป่ะเดี๋ยวขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้ทวนของเก่านะ รากที่ 2 ของ a คืออะไรนะ จำนวน ที่ ยก กำลัง 2 แล้วได้ a ซึ่งมันก็มี2ค่าก็คือ square root ก็คือรากที่ 2 ที่เป็นบวกหรือก็คือ square root a กับ ลบ square root a นั่นแหละแต่ทีนี้โจทย์ของเราก็คือ รากที่ 2 ของ 156.25 มันก็คือจำนวนที่ต้องยกกำลัง2แล้วได้ 156.25 มันก็จะมี 2 ตัวใช่ไหมก็คือ square root 156.25 กับอีกตัวหนึ่งก็คือลบ square root 156.25 แต่ทีเนี้ยเราตัดไอ้ ลบ square root ไปได้เลยเนาะเพราะว่า m คือ m แทนความยาวของด้าน ฉะนั้นมันไม่ติดลบเราตัดตัวนี้ไปเลยเรามาคิดกันว่า square root 156.25 เนี่ย เราหามาได้ยังไง เราจะใช้วิธีการหา square root 156.25 ด้วยวิธีแยกตัวประกอบแล้วกันเนาะ ก็คือ เราจะมอง 156.25 เนี่ย เป็น 15,625 ไปเลยก็ได้เนาะ แล้วก็แยกตัวประกอบกัน มันลงท้ายด้วย 5 ฉะนั้นแม่ 5 หารลงตัวแน่นอนเนาะ หาร 15,625 ลงตัวแน่นอน ก็ไปคิดมาครับขอตั้งหารตรงนี้ก่อนนะ5อะไร ได้15 5 3 15ลบกันเหลือ0ดึง6ลงมา5อะไรได้ใกล้เคียงกับ6ก็คือ5 1 5ลบกันเหลือ1ดึง2ลงมา5อะไรได้12 5 2ไง5 2ได้10ลบกันเหลือ2ดึงตัวสุดท้ายคือดึง5ลงมา5อะไรได้25 5 5ฉะนั้น 15,625 เนี่ยมันเกิดจาก 3,125 คูณ 5 ถูกไหม ทีเนี้ยเราก็มา หาตัวประกอบของ 3,125 อีกแหละก็ค่อยๆหาใจเย็นๆหาไปเรื่อยๆเนาะ แต่บางคนเนี่ยใช้วิธีการ ประมาณเอาก็ได้ square root 156.25 มันก็อยู่ระหว่าง square root อะไร169 กับ1 square root 144 เนาะค่าที่ได้มันก็ประมาณ อยู่ระหว่าง 12 13 นี่แหละ เห็นไหมแล้วมันลงท้าย 156.25 มันลงท้ายด้วย 5 ด้วย ฉะนั้นบางคนเขาก็ ประมาณ ได้ไม่ต้องมาคิดด้วยวิธีแยกตัวประกอบแบบนี้เนาะ แต่นี้คือเราก็จะทำแบบ ให้ดูทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็มาหาตัวประกอบของ 3,125 แล้วก็ลงท้ายด้วย5นี่เราก็ใช้ไม้5หาร 5 อะไรเอ่ยได้ใกล้เคียงกับ 31 ก็ 5 6 ใช่ไหมล่ะ 30 ลบกันเหลือ 1 แล้วดึง 2 ลงมา 5 อะไรได้ใกล้เคียงกับ 12 5 2 ไง 5 2 10 แล้วก็ลบกันเหลือ 2 แล้วดึงตัวสุดท้ายลงมาก็คือ 5 5 อะไรได้ 25 5 5 25 ฉะนั้น 3,125 เนี่ยมันก็คือ 625 คูณ 5 นั่นเองเห็นไหม แล้วก็ แยกตัวประกอบมาเรื่อยพอเหลือ 625 ละเราคูณละเลขมันน้อยละเราคูณเราก็ไม่ต้องมาตั้งหารแบบนี้ละ625 เนี่ย มันลงท้ายด้วย 5 125 คูณ 5 ใช่ไหมได้ 625ฉะนั้น 625 ก็ ประกอบจาก 125 คูณ 5 แล้วก็มาคูณกับ 5 อีก 2 ตัวแบบนี้ แล้ว 125 มันก็คือเกิดจาก 25 คูณ 5 ใช่ไหม แล้วก็มาคูณกับ 5 อีก 3 ตัว สุดท้ายละ 25 เองก็เกิดจาก 5 คูณ 5 ใช่ป่ะ ก็เป็น 5 คูณ 5 แล้วก็ต้องมาคูณกับ 5 อีก 4 ตัวที่เหลือใช่ป่ะ 1 2 3 แล้วก็ 4ทีนี้ เราจะ จัดให้มันเป็น 2 กลุ่ม เพื่อให้ มันอยู่ในรูปยกกำลังสอง แต่ละกลุ่มมันคือ 125 ใช่ป่ะ 5 คูณ 5 คูณ 5 เนี่ย 5 คูณ 5 คูณ 5 เนี่ยมันคือ 125 125 มันคือ 125 คูณ 125 นั่นเองอ่ะ แต่ทีเนี้ย เราอย่าลืมว่า รากที่ 2 ที่เราหาเนี่ยหรือไอ้ตัว square root เนี่ยที่เราจะหาเนี่ยมันคือ 156.25 นะไม่ใช่ 15,625 คือมันทศนิยม 2 ตำแหน่งนี่ มันคือทศนิยม 2 ตำแหน่งฉะนั้นเราเลยแบ่ง 125 เนี่ยแบ่ง ตัวละทศนิยมตำแหน่งหนึ่ง อย่างนี้ มันก็คือตัวละ 12.5 นั่นเองหรือก็คือ 12.5 ยกกำลังสองนั่นแหละนะฮะ ดังนั้น m ที่เราหามาเนี่ยมันก็คือ 12.5 ยกกำลังสอง หรือก็คือ m เนี่ย ก็คือ 12.5 นั่นเอง เพราะอย่าลืมนะว่ารากที่2ของ 156.25 มันคือจำนวนจำนวนหนึ่งอ่ะจำนวนจำนวนหนึ่งอ่ะที่ยกกำลังสองแล้วได้ 156.25 ซึ่งจำนวนนั้นก็คือ 12.5 ไง ฉะนั้นเราก็ตอบแล้วว่า ความยาวของด้านที่เหลือหรือก็คือ m อ่ะก็คือ 12.5 นะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ ถัดมา ตัวอย่างที่ 4 นักเรียนลองไปทำเองดู ถ้าใครได้คำตอบแล้ว คอมเมนต์ ลงใต้คลิปเลย คอมเมนต์ลงใต้คลิปเลยเนาะจะได้รู้ว่า พวกเราอ่ะดูคลิปนี้จริงๆเนาะ โอเค ก็วันนี้ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจเดินมาหาครูที่ ห้องพักครูได้เลยนะครับ ครูยินดีที่จะ ตอบ คำถามทุกคำถาม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ